ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะมานำเสนอพระลีลาเม็ดขนุนนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ นี่ครับเนื้อจะมีความแข็งและความมันนะครับ ครับแล้วจะมีว่านมะขามนะครับว่าแร่ดอกมะขามนะครับ นะครับความแกร่งของเนื้อนะครับ อันนี้หนึ่งองค์นะครับ ความแกร่งนะครับ เป็นพระกุนะครับพระโบราณนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ครับด้านหลัง นี่จะเป็น พิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ จะส่องดูเนื้อนะครับ เนื้อก็จะออกโทนคล้ายๆกันนะ นะครับ จะมีคราบกุนะครับ ครับ คราบกุความแกร่งของเนื้อนะครับจะมีความมันวาวนะครับ ครับจุดแดงๆนี่จะเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ ที่ขึ้นอยู่ของพระนะครับ นี่ครับพิมพ์จะลึกนะครับ จะคมชัดเจนนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ลึกนะครับ เป็นพระลีลานะครับ จะดูด้านหลังนะครับ ดูความแกร่งนะครับ ครับความแกร่งของเนื้อนะครับนี่ครับจะมีคราบตะไคร่ตะกันนะครับคราบกุนะครับ จะมีลาลักลาดำนะครับลาดินนะครับ นะครับ จะมีแร่ดอกมะขามนะครับ นะครับ ครับแร่ดอกมะขามจุดสีแดงๆนะครับ นะครับ สีแดงๆจะเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ เนื้อจะมีความแกร่งนะครับมีความแข็งนะครับ จะมีความมันวาวนะครับ ขององค์พระนะครับ องค์นี้ต่อนะครับ นะครับ เนื้อเขาจะออกโทน อันนี้เนื้อเขาจะออกโทนสีมะขามเปียกนะครับ ครับความแข็งของเนื้อนะครับ มีคราบกุนะครับ ครับ เป็นพระปางลีลานะครับ นี่ครับคราบกุนะครับ จะมีแร่ดอกมะขามนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ที่คมชัดและก็สวยงามนะครับ เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับ องค์นี้ ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ครับความแกร่งของเนื้อนะครับ นะครับจะมีคราบตะไคร่ตะกันนะครับ มีลาลักลาดำนะครับแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีแร่มะขามด้วยนะครับ ครับ ครับจุดสีแดงนะครับ เนื้อก็จะออกสีเหมือนกันเลยนะครับ นะครับเพราะเป็นอันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ความแกร่งของเนื้อนะครับ มีคราบกุนะครับตรงนี้ นะครับ นะครับ คราบกุนะครับ คราบลาลักลาดำนะครับ นะครับพระเก่าถึงยุคนะครับ ครับเนื้อจะออกโทนสีเดียวกันเลยนะครับ ครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ